สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง King of the Field ครั้งนะครับขออภัยที่ห่างหายไปนิดนึงช่วงนี้ แต่ตอนนี้ก็กลับมาแล้ว วันนี้นะครับอาจจะดูเหมือนว่าเป็นความพ่ายแพ้ที่อาจจะฟังแล้วดูเจ็บปวดนิดนึง แต่ก็เต็มไปด้วยบทเรียนที่สำคัญสำหรับนิวคาสเซิลของเรานะครับ เมื่อเราบุกไปแพ้แอสตันวิลล่า สี่หนึ่ง เนี่ยแบบที่ไม่มีอะไรต้องแก้ตัวมากนักวันนี้แอสตันวิลล่านะครับเล่นอย่างดุดัน มีจังหวะและความมั่นใจในทุกพื้นที่ของสนามนะครับขณะที่พวกเราเนี่ยดูเหมือนจะหมดแรงตั้งแต่เสียงนกหวีดแรกเลยก็ว่าได้ แค่ สามสิบสาม วินาทีนะครับ เกมก็เปลี่ยนไปตลอดกาลจังหวะที่โทนาลี่เนี่ยพยายามเคลียร์บอลออกมาจากทางขวา แต่ก็บอลไปติดที่ยูริเทเลแมนนะครับ พอดิบพอดีเนี่ยกองกลางเบลเยียมไม่รอช้าแทงบอลทะลุช่องให้โอลิวัตกินหลุดเข้าไปยิง บอลฉลับฟาเบงชานิดนึงนะครับ แล้วก็เปลี่ยนทิศทางหลอกนิดโป๊ปเข้าไปตรงตะข่ายแบบไวเหมือนฝัน เรียกว่าฝันร้าย <laughs> ก็คงไม่ผิดนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยวิลล่าก็เดินหน้าใส่เราแบบไม่ยั้งโอลิวัตกินเนี่ยวันนี้เล่นดีมาก ก็เกือบทำประตูเพิ่มจากลูกยิงที่ยิงชนคานแล้วก็มงไปชนเสา และแมรี่แคชเองเนี่ยก็ยังมีจังหวะยิงที่ไปติดหน้าอกโป๊ปเอาไว้ พูดกันตามตรงเลยครับ ตอนนั้นอ่ะเหมือนเรายังไม่ตื่นจากฝันร้ายเลย ยังตั้งเกมไม่ได้ ยังจับจังหวะไม่ถูก แต่เราก็มีช่วงเวลาที่ตอบโต้ได้เหมือนกันนะครับ นาทีที่ สิบเจ็ด เนี่ยฮาวิบานก็เปิดบอลไปเสาสองให้เฟเบงชาเนี่ยโฉบมงผ่านมือของมาร์ติเนสเข้าไปแบบเด็ดขาด กลายเป็นประตูที่ สาม ของเขานะครับ ที่ยิงใส่แอสตันวิลล่าใน สอง นัดสุดหลังสุดเนี่ยแฟนบอลของเรานะครับก็ดีใจกันใหญ่เหมือนว่าเกมเนี่ยกำลังจะพลิกกลับมาเป็นของเราแล้ว แต่มันก็กลับไม่เป็นอย่างนั้นนะครับ แอสตันวิลล่าเนี่ยก็ยังคงมีพลังงานและความสดมากกว่าผู้เล่นของเรา เราใช้ผู้เล่นชุดเดิมนะครับลงสนามเป็นเกมที่ เจ็ด ติดต่อกัน ส่วนอเมรี่เนี่ยก็ใช้ rotation ได้อย่างมีประสิทธิภาพพอเข้าสู่ครึ่งหลังเนี่ยความต่างตรงนี้มันก็เห็นได้ชัดนะครับ มาเซนวิ่งทะลุช่องแบบไม่มีใครตามทันเนี่ยจากฝั่งซ้ายวัตกินจ่ายให้แบบเนียน มาเซนก็จับแล้วยิงทันทีโดยไม่ต้องคิดนะครับบอลพุ่งผ่านมือโป๊ปเข้าไปแบบไม่มีทางเซฟเลย เป็นประตูแรกในพรีเมียร์ลีกของเขานะครับในเกมเนี้ยเมเซนจากนั้นอีกไม่กี่นาทีนะครับเกมก็หลุดไปอย่างสมบูรณ์แบบจริงๆ เมื่อแรมซี่เนี่ยลงมาแค่สัมผัสบอลครั้งแรกก็เปิดบอลฉลับแดนเบิร์นเข้าเป็นประตูนะครับกลายเป็น สามหนึ่ง แล้วจากนั้นนะครับแค่ สอง นาทีเนี่ยโอนาน่าตัวสำรองอีกคนก็เก็บตกบอลจากกรอบเขตโทษนะครับแล้วยิงไกลสุดสวยเสียบเสาเข้าไปอย่างเด็ดขาดกลายเป็น สี่หนึ่ง แฟนวิลล่านะครับก็กระโดดดีใจทั้งสนามเลยส่วนเราเนี่ยก็นั่งเงียบกันไปตามระเบียบ เกมนี้นะครับก็มีสีสันนิดนึงข้างสนามเนี่ยแมตช์อย่างแมตช์ทาร์เก็ตเนี่ยโดนโห่ตั้งแต่ลงสนามเสียงโห่ไล่เราดังทุกครั้งนะครับที่บอลออกเนี่ยเสียงตะโกน You seen Villa now นะครับ F of home เนี่ยดังไม่หยุดจนถึงวินาทีสุดท้าย บรรยากาศแบบนี้นะครับไม่ง่ายสำหรับใครเลยที่มาเยือนวิลล่าพาร์คเนี่ย ตอนนี้ไม่ใช่แค่สนามเหย้าเท่านั้นแต่มันคือป้อมปราการที่แท้จริงของของทีมพวกเขานะครับพวกเขาเนี่ยไม่แพ้ในบ้านมาตั้งแต่เดือนสิงหาปีที่แล้วแต่อย่างหนึ่งที่ต้องให้เครดิตแฟนบอลเรานะครับคือแม้ว่าเราจะแพ้เละขนาดนี้แต่เสียงปรบมือหลังจากจบเกมก็ดังขึ้นอย่างจริงใจจริงๆนักเตะเองก็เดินไปขอบคุณกอดกันปลอบใจกันไม่มีอะไรเอไม่มีเอะอะไม่มีเสียงด่าทอมีแต่ความเข้าใจว่าวันนี้มันไม่ใช่วันของเราจริงๆความพ่ายแพ้นะครับวันนี้คือครั้งแรกในพรีเมียร์ลีกตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์มันอาจจะเจ็บนิดนึงแต่ก็ยังไม่สายเพราะว่าโควต้าแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยยังอยู่ในมือของเราเรายังเหลือเกมให้แก้ตัวยังเหลือโอกาสให้พิสูจน์ว่าเนี่ยไม่ใช่จุดจบแน่นอนแต่เป็นแค่การสะดุดนิดๆหน่อยๆสองปีก่อนนะครับเราเคยแพ้ที่เนี่ย สามศูนย์ แล้วก็กลับมาลุยต่อจนอยู่รอดปลอดภัยและปีนี้นะครับมันก็อาจจะเป็นอีกครั้งที่ความพ่ายแพ้เนี่ยอาจจะจุดประกายให้นักเตะของเราเนี่ยรวมพลังกันขึ้นมาอีกครั้ง จนจบฤดูกาลนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับว่าแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยไม่ใช่เป้าหมายที่ได้มาง่ายๆทุกก้าวล้วนมีบททดสอบแน่นอนแล้ววันนี้นะครับเราก็เจอหนึ่งในบททดสอบที่หนักที่สุดเท่าที่ผ่านมาและยังไงนะครับเราก็ยังอยู่ในเส้นทางถ้าเรากลับมาได้เนี่ยอย่างที่เคยทำนะครับเราก็จะยิ่งแข็งแกร่งกว่าเดิมแน่นอนและก็ผมส่วนตัวนะครับวันนี้ได้ลงแอสตันวิลล่าไปใน blacklist ว่าดูกาน่าเนี่ย ขอให้กลับมาตบเอาคืนให้ได้และจะขำแบบสะใจสุดๆถ้าเราชนะนะครับแล้วเจอกันในเกมหน้านะครับขอให้เกมเนี่ยเป็นแรงผลักดันที่ทำให้เราเดินต่อด้วยพลังที่มีมากขึ้นพี่ๆน้องๆเพื่อนๆนะครับ ถ้ามีอะไรเพิ่มเติมอยากคุยอะไรกันมีความเห็นอะไรเนี่ยฝากไว้ข้างใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับแล้วก็ขอฝาก กดไลค์กด subscribe กดติดตามด้วยนะครับแล้วเราจะมาเจอกันอีกทีวันนี้ไปแล้วครับฟิว